ลมแห้งขนาดครับพี่น้องครับ กะขอสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับสายล่าสมาชิกนะครับ ขอการคือเก่าวันนี้ก็ผมลูกอีสานคนที่บ้านเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ <laughs> รายงานโตครับวันนี้ เปิดคลิปโดยบรรยากาศเมื่อกี้ ผมพาพี่น้องมายิงนกตอนนั้นถ้าพี่น้องยังจำได้เนาะยังติดตามคลิปผมอยู่นะครับแถวนี้จะเป็นไร่นา ทุ่งนาเว้ยครับนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขาเจ้าขุดอ้อมบักยาวเลยครับขุดคลองนะครับ อ้อมไปพูด นะครับ อ้อมกว้างแห้งนะครับ เด้อผมจะเอาให้เบิ่ง นี่ครับ คลองยาวเลยคลองซ้ำนี่นะครับ น้ำใสดีขนาด อ้อมไปพูด เขาเจ้าสิเลี้ยงปลาเฮ็ดสวนหยังนี่ละผสมผสานหยังนี่ละผมก็บ่ฮู้คือกันกับเพิ่นนะครับผมได้ยินแว่วๆมานะครับเนาะ ก็มื้อนี้จะมาหา ค่อยรุ่นติดตามไว้นำกันมื้อนี้เข้ามาเฮาสิมีโตมีแต้มบ่นะครับหากับข้าวมื้อนี้ นะครับติดตามยาวๆครับพี่น้องครับ วันนี้ผมได้ร่มมาที่ เกือบ 3,000 ครับ เกือบ 3,000 ในร่ม นะครับ ทดสอบตรงไหนเบิ่งสิแม่นบ่ไปครับพี่น้องครับติดตามยาวๆครับผม เดี๋ยวครับ ว่าหันนี่ผมขี่รถลงมานะครับเห็น พระเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาอย่างนี้ตึกป่าวะ อุ้ยยางงอมๆไปทางนี้ครับไกลๆนะครับนี่พี่น้องเดียวครับน้ำใสดีขนาดเลย เลิกอยู่ได้ท่วมหัวเลยครับแต่ว่าใสแห้งนะครับเป็นตะเลนขนาด นะครับเบิ่งมาดี เอา ให้เบิ่งยาวๆเลยว่าเพิ่นเขาเจ้าขุดไปฮอดไสเขาเจ้า ผมได้ยินว่าแถวนี้เขาเจ้าสิปลูกไอ้สวนไผ่อ้อมนะครับแต่ว่าสิเฮ็ดสวนผสมผสานจังไดดอก นะครับถ้าเขาเฮ็ดจบเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เบิ่งเจ้าครับพี่น้องครับ น้ำใสดีเป็นตะนายเป็นตะเหรียญแห้ง แต่สมัยหน่อยๆนี่ผมบ่เหลือเลยนี่ผมเหรียญนี่ นะครับ ใสดีขนาด เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับเขาเจ้าตะกี้ เป็นป่าเขาทุ่งนาตอน ที่ผมพาพี่น้องมายิงนกตอนนั้นเป็นทุ่งนานะครับสีเขียวสีทองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าขุดเบิด บ่เหลือทุ่งนานะครับเขาเจ้าเสียสา เลี้ยงปลา เป็นสวน เกษตรผสมผสานอย่างนี้ล่ะผมได้ยินแว่วๆมานะครับแต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ ที่เพิ่นอ้อมสังกะสีนั่นเป็นสาที่เพิ่นปล่อยปลาไว้เด้อครับพี่น้องครับ อ้อมสังกะสีไว้ นี่ล่ะโพนตัวนี้ตะกี้จะมีเถียงอยู่นี่นะครับที่ผมมาตอนนั้นมันจะมีเถียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นรื้อเถียงออกมาขุดเป็นสาอ้อมโพนเลย นะครับ ไปข้างพี่น้องไป เป็นจังไดพี่น้องสงกรานต์ได้ กลับบ้านกลับซองกันอยู่บ่ครับผมผู้ใดเดินทางกะ ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะครับเนาะ สำหรับ ท่านที่กลับบ้าน คือยัง จังหวัดผมนี่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะโควิดมาอีกแล้ว โควิดระบาดหนักเลยนะครับจังหวัดผมนะครับกะ บ่ได้ไปไสครับผมมาส่งมาหน้าคือเก่าพาพี่น้องลงมาเหรียญทงเหรียญหน้าหา ยิงนกยิงหนูไปซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ฮ้อนแดด มาสวยแล้วเด้พี่น้องนี่ นะครับ มาสวยละ9 โมง 10 โมงอะผมมา ไปเรื่อยๆเฮา ตามยาวๆครับตามยาวๆ ครับพี่น้องเป็นสานะครับ นี่ครับพี่น้องผมยางมานี่ว่าหันนี่ครับ นั่งจอบนกเจ้าอยู่นี่จะข่าวกันครับพี่น้องจะยางตัวเฮาว่าหันผมยางมานี่นกเจ้าบินขึ้นจากสามานี่ล่ะ นะครับ 3-4 ตัวนะครับเดี๋ยวนางเบิ่งจะข่าวกันมาหาหน้าอีกนะครับ ถามเบิ่ง หามีตัวมานะครับ ลมแห้งดีขนาดนี้ครับพี่น้องลมว่อยๆเลย เบิ่ง เย็นดีสบายนะครับ อยู่บ้านห่อนออกเป็นตะนายเลยพี่น้อง <laughs> นะครับเนาะไปเฮ้านั่งขาเบิ่งจะเข้าเฮ้า ถ้ามีตกมาเดี๋ยวผมมีไทยให้เบิ่งอีก เด็กหน่อยสองคนเอาขวยมาลงเด่นน้ำ นะครับมันห่อนแห้ง จะข่วมขนาดหูจักมาเขียนข่วยพร้อม <laughs> นะครับเนาะไปครับพี่น้องไปบ่เป็นท่าดอกมองนี้ นะครับบ่มาดอกนะครับ ไปหมองใหม่ไปเรื่อยๆเฮา นะครับ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว นี่ครับ เห็นปะไก่แห้งครับหา10 กว่าเมตรพุ่นละนะครับ ลองเบิ่ง จะโดนบ่นะครับ ผมผ่าใส่หม้อใส่ได้ยิงเอา นะครับ โอ้ยมันขนาดเลยครับ แน่ไปซ้ำโอ้ย คือยังหูอยู่เลยครับ เฮ้ย ไปเฮ้า ไปต่อ ผมครับพี่น้องครับบางหันผมอยู่พูนผมอยู่ทางพุ่นนะครับ ได้ยินเสียงนกเขา <laughs> พี่ได้ยินเสียงนกเขาใหญ่อยู่ทางพี่ ฟังเสียง นะครับได้ยินเสียงอยู่ทางพี่ผมก็ได้ขี่รถมาพี่ มาได้แถนกต่ออายเราพี่รถจอบอยู่พี่ <laughs> พอๆกันนะครับเกิดมันยิงนกเราไปมา นกอายเรามาต่ออยู่ดิพวกนี้หาอยู่เสียงมันอยู่ไสมาได้แถเรามาสุ่มอยู่พี่อย่ายิงนะอย่ายิงนะว่า นะครับ นี่ครับเรียกปลาเขาเรา ตอนนั้น กำลังเป็นอันเป็นกาเนาะ เดี๋ยวนี้ออกห่วงนะครับเป็นเม็ดอะนะครับ นะครับ <laughs> ไปเอาไป ข้าไปไล่นกไปให้เรา นะครับเบิ่งบรรยากาศคุณ นี่ก็คุดคือกัน โอ้ลมเย็นมันจะผูกเปนอนขนาดครับพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องผู้ใดมาซ้อมปืนอยู่นี่วะนี่ เห็นแต่เป่านะครับ ปืนเอียงวะนี่ นะครับนี่ กลุ่มบานอายะเด้อ นะครับเพิ่นมาตั้งกล่องวะ นะครับ ไปเฮ้า ไปเรื่อยๆเฮ้า มิดที่ดีเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ จอเพิ่งเติบได้พี่น้องยัง อ้อมถีบอยู่ท่านนี่พ่อนกพ่อโตอยู่ครับ นะครับ ฝุ่นมันเบี้ยลม โอ้ยบ่ได้ เอาลำโพงบลูทูธมาต่ออันนั้น ต่อนกไก่หน้านะพี่น้อง เนาะ เป็นทาบ่ไม้นี่ คืออยู่ดิ โอ้ยมือหนาเอาลำโพงบลูทูธมาก็น่ามาต่อนกไก่หน้านะครับ ฝุ่นไปสนทางฝุ่น รถผมจอดอยู่พุ่น ใกล้ๆพุ่น เฮ้ยหอนเป็นตะนายครับพี่น้องครับ งัวก็สู่แดดแต่พวกงัวก็ได้พุ่น สู่แดดขนาดเลย ผมยางมันจะยิงนกมาหันนี่ <laughs> นกเจ้า ยางไปหอนนั่นมันจับอยู่กกใหม่กกนี่ มันป้าอยู่นะครับผมยางไปหอนหันบินซ้ำ ไปยิงซ้ำ ไป พุ่นครับเขาเจ้าเสียงเขาเจ้าเกี่ยวกับโพดที่ทางพุ่นนะครับเดี๋ยวผมพา ขี่รถไปซองเมืองจะเข้า นะครับ ไป นี่เขาเจ้าก็สิขุดเลี้ยงปลาคือกันครับพี่น้องเมืองเตี้ยครับพี่น้องนกพิราบพุ่น เต็มคู่สายเห็นปะ นกพิราบเลยครับ นะครับ พุ่น <laughs> แซวๆเลยขวัญแม่นกเขานี่โอ้สุดยอดเลยเขาใหญ่เนาะไป พุ่นเสียงเขาเจ้าเกี่ยวเขาทางพุ่น เอ้ยเกี่ยวกับโพด <laughs> ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็นว่าเขาเจ้ากำลังเกี่ยว ข้าวโพดสั้นดีแห่งสั้นดีขนาดนะครับเป็นตัวเกี่ยวง่ายแต่ว่ามันแล่นเร็วบ่ได้เด้พี่น้อง แล่นเร็วมันเกี่ยวบ่ละเอียดนะครับ ครับเกี่ยวมานี่ออกเป็น เกี่ยวเอาแต่เม็ดนะครับฟักก็ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยนะครับเป็นขี่ออกทางหลังก็ยังเฟื่องเขานะครับ เกี่ยวหล่อนออกแต่เม็ดนะครับใส่รถเกี่ยวโคโบตารถเกี่ยวเขาเฮานี่ละ แต่ว่าเขาเจ้าแปลงเอา นะครับ เนาะ ทางนี้ก็ฮ้องเพลงมาทางพี่ พวกหมู่เขากันฉลองสงกรานต์กันอยู่ในโนนบ้านพี่ <laughs> อยู่ในป่าในดงพี่ ผมก็ขี่รถมาเล่นนำเขานะครับ เปิดเพลงเติมๆอยู่นะครับ เห็นบ่ ผมสิลองซูมเบิ่งมันสิซูมได้บ่นะครับ ครับ หลังจากให้น้ำให้หยังแล้ว แล้วก็เข้าฤดูการเก็บเกี่ยว โอ้ ได้หลายอยู่ดอกนี่ เพิ่นนี่ครับ แต่ว่าทางฝั่งทางเพิ่นนี่เป็นเขียวๆอยู่ ยังบ่ทันได้พอเกี่ยว ประมาณสิ้นเดือนพุ้นละ นี่เขาเจ้า อันนี้ก่อนนะครับ กลับมามื้อนี้ ผ่านอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ จั่งเจอกันคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวผมสิพามาแต่เช้า มื้อนี้ผมพามาสวย สวยโพดนะครับ เบิดเวลาของนกละนะครับ มาเพิ่นบ่พ้ออ้าย เพิ่นมาต่อนกนี่ เกือบแม่นผมยิงนกเขาเรายังวะ <laughs> อย่ายิงนะ อย่ายิงนะ นกกูหรอวะ <laughs> เนาะครับเนาะ กะสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่มีหยังมากมายนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเนาะครับ ยามนี้เป็นจั่งใดนะครับเนาะ ก็สำหรับผู้ใดที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ ขอให้เดินทางกลับถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ ก็ฉลองสงกรานต์ก็เบาๆลงแน่ แต่ว่าจังหวัดอุบลบ้านผมนี่เขาบ่ให้เล่นน้ำสงกรานต์กันดอกนะครับ ก็พาพี่น้องลงมาท่งนี่ละ มาเอาบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาไปฝากพี่น้องนะครับเนาะ ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ ผมสิพาไปแต่เช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ